ไหนดูสิ หนูทำแพนนะฮอเหรอลูก ทำยังไงทำยังไง ผมหน้าม้า ไหนหันมาดิลูกหันมาดูสิ ไหนไหนแม่ทำให้ พายาอยากลองมีผมหน้าม้าเหรอ ไหนไหนดูสิมันจะคือไหมน่ะมันจะคือไหมน่ะ คิดขมัว มันจะคือไหมลูกมันจะคือไหมให้แม่ตัดให้ไหม แพ้ตัดผมหน้าม้าไหม
Det skal være det her.
ไหนยิ้มหวานเอาสวัสดีค่ะพี่น้องกันเร็ว
Så vil de på nogen.
โอเคค่ะได้เวลามาทำกับข้าวแล้วปังไปช่วยแม่ทำกับข้าวเร็วครับ
Jeg vil have sådan her. Hvor er han?
ไปไปนั่ง
Vil du også have pandehår?
เอา อันเนี้ย Vi skal lige skære ananas ก่อนโอเค หนึ่งสองสามสวัสดี ค่ะ
Ikke nu! Ikke nu!
โอเค หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้นะคะแม่ได้สับปะรดมาลูกละ12คนนะคะก็เลยอยากกินข้าวผัดสับปะรดเนาะเนี่ยเนาะแอนย่าถามแม่ว่าสับปะรดนี่มันมาทำอาหารได้ด้วยเหรอ ได้ Tror du ikke man kan lave ananas mad อย่างพิซซ่าก็มีไงที่เรากินเมื่อวานน่ะมันก็มีสับปะรดเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวแม่จะลองทำข้าวผัดสับปะรดให้ย่าลองชิมดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยไหมนะลูกนะโอเค พายาเสร็จยัง <laughs> น้องพายาวันนี้อยากลองมีผมหน้าม้านะพี่น้องนะ
Må se.
โอ้สวยสวยสวยหน้าม้าก็สวยลูก โอเค <laughs> เดี๋ยวแม่จะมาหั่นแอนย่าเขาหั่นยังไงอ่ะแม่จำไม่ได้
Man skal skære det midt over.
หั่นครึ่งอย่างนี้ใช่ไหม
Ja.
โอเคเดี๋ยว มาดูวิธีการหั่นกันเลยนะคะพี่ น้อง
Ej, man kan jo ikke skære den der.
เราจะทำข้าวผัดสับปะรดกันนะอย่ามาใกล้แม่นะ
Åh.
แม่หั่นครึ่งอย่างนี้
Jeg kan ikke tåle at se på ananas.
Heller ikke mig.
Kan ananas være røde også?
ยังไม่เคยเห็นนะลูก
Gul, det er den. Kan de være røde? I kan ikke skære den der.
Det.
ไฟอย่ามาใกล้นั่งดีๆ
Jeg
โอเค นะดูก่อน
Kan du lide ananas? Det er surt.
มันต้องทำอย่างนี้มันต้องทำอย่างนี้ สับปะรดพูดสิ อันเนี้ย
สับปะรด
ภาษาไทยเขาเรียกว่าสับปะรด
Er det der noget, man kan?
วันนี้เราจะเอาทั้งสองอันเลยนะ เอานี้ไว้ก่อน เดี๋ยว
Uh.
ก่อนอื่นต้อง
Du, du. Du, du.
ตัด เกม
Skal vi skære det hele af?
ใช่ลูก
Hele.
เพราะว่าเราจะเอาข้างไส้ในมันอะ
Det hele.
เอาไส้ในมันแล้วก็จะเอา ตรงนี้ด้วย
Dem, du skærer.
ไม้สโมนะลูกนะ
Det skal være dem, du skærer. Så små dem, du skærer. Det skal være meget små skæret. Skær det meget små.
Det gør jeg også. Hvor med den der blomst på?
ไม่รู้เหมือนกันลูก
Hvor er den henne?
อะไรไฟอ่ะ
Det er den der lille.
Se, nu får jeg to ananas med.
เนาะ
Mm. Skal vi ikke have sådan noget også? Sådan noget? Det er godt. Mm. Far kan godt spise det. Så kan du da også. Mm.
ทำเป็นให้ดีๆอืม
Jeg vil hellere have vand på grund af dig. Jeg vil hellere have vand på grund af...
เอาละ
Jeg vil ikke have det her.
อืมค่ะโอเค
Mm. Ja.
กุ้งอีกไหมมีกุ้งอีกไหมนี่แม่ให้กุ้งอีกแม่กินให้หมดนะยายชอบกินกุ้งไหมลูก
Jeg kan ikke lide det der. Jeg kan ikke lide det der.
Jeg tager bare vand.
Det er godt.
Jeg kan ikke spise mere.
โอเค
Der er en lille mur.
กินปลาร้าไปกินปลาร้านะ
Mm. Mm.
ปลาร้า gamle fisk
Der er en lille mur.
Det er godt. Mm. Bare ikke dem der. De er ikke gode.
<laughs>
<coughs> Mm.
ปลาร้ากินปลาร้าฟ้ากินปลาร้าฟ้าชอบกินปลาร้า
Bare. Mm. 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 Tak.
ฟ้าเขาอิ่มกันหมดแล้วนะลูก
Sover hun næsten, eller sover hun? Eller sover hun?
Hvor er den henne?
Fundet.
Ja, hold da op.
Fundet.
Ej, jeg når slet ikke noget. Hmm? Er det Gurli Gris?
Fundet.
Åh, hold da op.
ทำไมเก่งอย่างนี้หาไวจังเลย
Hmm?
พี่ย่าไม่อยู่หาไวจังเลย
Hmm. Ha! Fundet!
Ej.
<laughs>
Nej.
Mm.
Hvem finder den her? Fundet!
Ej, hold da op. Hvor er du dygtig.
Fundet!
Hold da op.
ทำไมต้องทำเสียงงั้นด้วยอะไฟอะไฟทำไมต้องทำเสียง
Ja.
ไฟอะปากแดงนี่ได้ทาลิปสติกไหม
Ja.
Har du læber med
Ja.
เนาะได้ทาแล้วว่าสั้น
Den var lige der.
Det var lige der, ja.
<laughs>
Mm.
Så vil de komme nu. Bye bye.
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ค่ะพี่น้องจ๋าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
Mm. Mm. Hvor er den henne? Fundet!
Ej.
<laughs>